อ่ะโอเค
ก็แบบผักบุ้ง ผักบุ้งเอ๊ะหันไปมองคุณอีฟลูกคุณอีฟจะสอน
อ่ะโอเค เด็กๆนะคะดูตามคุณครูเลยนะคะทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนวันนี้เราจะทดลองเรื่องผักบุ้งขาวันนี้เราจะทดลองเรื่องหลอดหมุนได้นะคะอุปกรณ์
มีแค่สามเดียว
มีสามอย่างนะคะหนึ่งคืออะไรคะที่เด็กเห็น ขวดน้ำอ่ะ
แล้วก็กระดาษทิชชู่
เด็กๆสามารถเติมน้ำเข้าไปในขวดได้เพื่อที่จะขวดจะได้ไม่ล้มเวลาที่เราทำการทดลองนะคะอ่ะที่สองคือกระดาษอะไรคะกระดาษทิชชู่อ่ะต่อไปอันที่สามคือหลอดอะไรคะ หลอดดูดนะคะจะเป็นหลอดแบบไหนก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกเด็กๆดูนะถ้าเอาหลอดวางไว้บนฝาของขวด โดยที่คุณครูยังไม่ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเด็กๆเห็นหลอดหมุนไหมคะ หมุนไหมดูดีๆหมุนไหมมันหมุนไปกับมือคุณครูไหมหมุนไหมคะอ่ะเด็กๆที่บ้านลองดูนะคะลองเอาหลอดดูดตั้งที่ฝาขวดน้ำและลองเอานิ้วนะคะ แตะลงไปบนหลอดโดยที่ไม่ให้นิ้วโดนหลอดนะคะให้ห่างจากหลอดนะคะและเด็กๆสังเกตดูว่าหลอดหมุนหรือเปล่านะคะอ่ะหมุนไหมคะ หมุนไหมคะไม่หมุนอ่ะแล้วจะทำยังไงถึงจะหมุนแล้วเหลืออุปกรณ์อยู่กี่อย่างที่เรายังไม่ได้หยิบมาใช้ลูกเหลืออะไรคะ อ่ากระดาษทิชชู่นะคะอ่ะคุณครูจะเริ่มทดลองแล้วอ่ะพอทีนี้นะคะเด็กๆนะคะเด็กๆจะเห็นว่าถ้าเด็กๆเอาหลอดมาวางไว้บนฝาหลอดจะไม่หมุนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กๆเอาหลอดมาแล้วเด็กๆนะคะเอาหลอดถูกับกระดาษทิชชู่แบบนี้ เอาหลอดถูกับกระดาษทิชชู่แบบนี้ถูนานๆเลยนะคะลองเอาหลอดถูกับกระดาษทิชชู่นะคะ ถูแบบนี้เลยถูนานๆเลยถูให้เกิดความร้อนขึ้นเลยในหลอดเด็กๆสังเกตดูนะเมื่อเราถูเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราถูเสร็จแล้วเรานำหลอดมาวางไว้บนฝาของขวดน้ำและลองเอานิ้ว หมุนไหมคะ หมุนไหมคะ หมุนไหมคะเห็นไหมอ่ะหลอดนะคะ มันจะหมุนนะคะมันจะหมุนแบบนี้ อ่ะ
เอาผักบุ้งมาปิด
หมุนเห็นไหมคะหมุนเห็นไหมหลอดหมุนไหมคะ หมุนอ่ะเด็กๆที่บ้านหลอดหมุนไหมคะเมื่อเราเอากระดาษทิชชู่มาอ่ะเมื่อเราเอาหลอดมาเช็ดกับกระดาษทิชชู่นะคะเด็กๆลองทำดูนะว่าหลอดจะหมุนหรือเปล่า อ่ะวางแล้วคุณครูวางแล้ว แล้วลองเอา
ผมมาเลี้ยงคนครับ
หมุนไหมคะอ่ะอันนี้คือหลอดนะคะที่เราเช็ดกับกระดาษทิชชู่และนี่คือหลอดที่เราไม่ได้เช็ดกับกระดาษทิชชู่อันนี้หลอดที่ไม่ได้เช็ดนะคะ หมุนไหมคะเนี่ยหมุนไหม หมุนไหมเนี่ย ไม่หมุนแต่เมื่อเราเอาหลอดมาเช็ดกับกระดาษทิชชู่นะคะ
คุณครูคะแต่มันจะหมุนคุณครู
หมุนหมุนนิดนึงเพราะว่ามันเป็นลมที่แอร์ไงมันก็เลยหมุนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาหลอดมาเช็ดกับกระดาษทิชชู่แบบนี้ มันจะหมุนเร็วมากเลยนะคะลองดูนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะหมุนไปกับนิ้วของคุณครูเลย อ๋อทำไมมันติดมาแล้วเนี่ยหมุนก็หมุนเร็วเกินไปเห็นไหมคะหมุนไหมคะ เห็นไหมหมุนอยู่อ่ะต่อไปเอาสีเหลืองบ้างอ่ะหลอดสีเหลืองบ้างเช็ดเช็ดเช็ด เพราะอะไรคะ
นโมนโมไม่เอากระติกเขาลูก
มาโมฟังคุณครูนะคะ อ่ะเด็กๆที่บ้านหลอดหมุนไหมคะเมื่อเราเอาหลอดถูกับกระดาษทิชชู่หมุนไหม หมุนไหมคะ
โอ้มัน
อ่ะวางลง หมุนไหมคะหมุนไหมเมื่อเราเอาหลอดเช็ดกับกระดาษทิชชู่ หมุนเห็นไหมคะ อ่ะเห็นไหมอ่ะใครอยากทดลองบ้าง
หนู
อ่ะเอาทีละคนอ่ะเมโลก่อนลุกมา อ่ะเมโลลุกมา เมโลเอาหลอดเช็ดกับกระดาษทิชชู่
สีแดงยังเหรอ
อ่ะที่บ้านอ่ะเด็กๆที่บ้านมีใครหลอดหมุนแล้วบ้างคะ
ยกเลยหมดแล้วเมื่อกี้ไงที่เราเช็ดกันเนี่ย
รู้ค่ะ
เชเบลหมุนไหมคิตตี้หมุนไหมคะ
เอา เอาหมุนดิ
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆเอามือแตะ
โอเค แสดงว่าการทดลองของเราสำเร็จ
ไม่ต้องแล้วอันเดียวค่อยๆมือแตะหมุน
วางไว้ตรงนี้
ค่อย
ไม่มีฟัง
เมโลเอานิ้วมา
ๆได้
หมุนไหม
นี่ไง
ไหม
ได้
หลอดหมุนได้โดยที่เราไม่ต้องเอามือไปปักเลยเห็นไหมเห็นไหมคะ เห็นไหมอ่ะไปมาเนตมาทีละคน อ่ะเนตเอาทิชชู่เช็ดหลอด
ค่อยเททีละคนเดี๋ยวเราไปเรียนกันเองนะ
เช็ด
เอาเปาหมุนไหมลูกเช็ดใหญ่เลย เปาหมุนไหมลองลองลองเอาวางที่ฝาขวดสิลูกดูซิทำให้คุณครูว่าหมุนหรือเปล่า
วาง ต่อวาง ถูกค่อยๆค่อยๆอย่างนี้
คุณครู กล้องหนูเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นกล้องหลังอ่ะ
ของแม่ ปอหมุนอ่ะ
ใครเป็นกล้องหลัง
ปอวาง อ่ะพี่ปอหมุน
เชอเบลเหรอหรือว่าต้นกล้า
แล้วหมุนแล้วบอกคุณอิฟสิหมุนแล้ว
ต้นกล้าครับ
บอกคุณอิฟสิ
ต้นกล้าเหรอ
หนูเองครับผมเป็นกล้องหลังอ่ะ
เอเนี่ยเขาเรียกหมุนเนี่ยหมุนรอบขวดเขาเรียกว่าหมุน
เรียกเอาชูนิ้วชี้ขึ้นมา
อ๋อ
นี่ค่ะ
ไม่หมุนอ่ะ
ต้องใช้ความร้อน
แล้ว
โอ้ยมันจะโดนหน้าก่อนนะ
แค่มันจะมีแกนอยู่
ยายนี่ค่ะ
อ่ะไป
คนไม่อยากไม่อยาก
โยมาโยทีละคนนะคะ
ไม่ลูกค้า
ต่อไปตาต้าอ่ะโย โย ถูกับกระดาษทิชชู่แล้วคุณครูจะสรุปให้ฟังนะคะว่าเพราะอะไรมันถึงหมุนนะคะ
ฟังเขาด้วยฟังเขาเลย
ของหนูก็ได้เหมือนกันจ้ะ
เขาสรุปแล้วเขา
เขาก็สรุปมาเพราะอะไรถึงหมุนเหตุผลที่มันหมุน
ก็เพราะว่ามันใช้เอามาเช็ดกับกระดาษทิชชู่
ฟังเสฟังเปิดเสียงฟังให้ฟังครูเขาอธิบายอย่าอวดรู้อย่าอวดรู้
เอามาวาง
อย่าอวดรู้ ฟังคุณครูเขาพูดก่อน ไม่เสียงไม่มีอ่ะ
รู้สึกว่าในนิดหน่อย
อันนี้มันเป็นกับของครูแล้วไม่ใช่เป็นกับของเราแล้วนะ
ยาย
หมุนเลยเลยที่ไม่ต้องเอามือผลักเลย
ช่วยด้วยคุณยายดูสิ
ไหนเห็นไหม
อ้าว ก่อน
คุณครูไม่ในทางเรื่องของไม่ยายไม่ยายไม่ชอบดูทำเรื่องของคนอื่น
เมื่อกี้มันหมุนเลยนะ
ไม่ชอบยุ่งวายเรื่องคนอื่น เพราะว่า
อ่ะ
ดูเป็น
เข้ามา
ยาย
ไว้
ยาย ได้อ่ะเมื่อกี้หนูใช้แรงเป่าอ่ะไอ้แดดจะ
ได้ไหมคะใครได้แล้วบ้างลูกลองทำไปเรื่อยๆลูกลองลองถูไปเรื่อยๆจนเกิดความร้อนเลยถ้าเรายิ่งถูนานมันก็จะยิ่งหมุนนานนะคะหมุนแรงด้วยหมุนมันจะหลุดออกจากนี้เลย เห็นไหมอันนี้ยังติดมือมาด้วยเลยเนี่ย หมดแล้วเนี่ย มาตาต้าชูนิ้วชี้มา
ครูจะถือให้แล้วแล้วน้ำโมเอานิ้ว
หมุนไหมเนี่ยเห็นไหมต้า
พอแล้วมันหมดแล้วไม่เอาแล้ว
ทำแค่นี้เดียว โอ้ย
พอเขาทำแค่พอรู้เรื่อง
ไหมเห็นไหม
เราก็มันแบบนี้แบบนี้แค่นั้น ไม่ใช่เอาไปเล่นเลย เตรียมนิ้วนะ พูดพูดดูติดมือ
มีศึกษาก็พอ ตาทำไม
มีผู้ปกครองคนไหนที่ไม่ทะเลาะกับลูกหลานบ้างไหมเนี่ย
มีตา ที่เลย
ครับ
เวลาทำได้นะใช้ว่าคนอื่นเขาอย่างนู้นนี้
เดี๋ยวก่อน
คุณครูคะ
ไปแล้ว
ห้องหนูกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว
เอง เราเรียนตามไม่ได้เรียน
มาเลย
ไม่เอาไม่ได้เรียน
ก็ให้เด็กทำเอง
เราเรียนไม่ถัดเอง
เออ เวลาทำเวลานั่นนะแต่อวดรู้ดี ให้คนอื่นเขาช่วยอย่างเงี้ยตรงทำหน้า ไม่ไม่รู้ไปเลย
ทำไมหน่อยดี
ไม่ทำ ไม่ใช่เรื่อง
แก้วใส่ทดลองยัง
ใครเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมคุณไม่ได้เอานิ้วแตะแต่มันก็หมุนเห็นไหม เห็นไหม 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 ไปโฟกัสมา อ่ะถู ไหนคุณครูขอดูซิใครหมุนบ้างอังเปาถูใหญ่เลยอ่ะ เอ็นดูจังเลยหมุนบ้างไหมลูกฮะต้นกล้าหมุนไหมต้นกล้า พีทหมุนไหมลูกหลอดหมุนไหมเมื่อเรากระดาษทิชชู่เช็ดกับหลอดหลอดหมุนไหมคะโอเคเชอร์เบลหมุนไหม
หมุนค่ะ น้องหมุนค่ะ
หมุนนะคะ
เอามาเล่นหมุน
เอาเช็ดแบบนี้เลยนะคะเช็ดให้เกิดยิ่งเช็ดนานก็ยิ่งหมุน
หมุนหมุน
นะคะ
พูดอย่างนี้หมดครับ
ออกมาเล่นหมุนครับ
มือมาลูก หมุนไหมหมุนไหมเมื่อกี้เมื่อกี้หนูเอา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 นิ้วไปแตะหมุนนะ เอาใหม่อันนี้อันนี้แล้วเอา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 
นี่นะกระดาษยังไม่เก็บถุงเท้ายังไม่เก็บเลย นะ
เน่เน่เน่ พอไหมคุณครูจะสรุปแล้ว มาคุณครูมาใหม่ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะไปนั่งที่ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเมื่อถ้าเราไม่ได้เอาหลอดมาเช็ดกับกระดาษทิชชู่ แล้วเราใช้นิ้วไปแตะมันหมุนไหมคะ ไม่หมุนใช่ไหม ไม่หมุนใช่ไหมแต่เมื่อเราเอา หลอดมาเช็ดกับกระดาษทิชชู่
ถ้าแต่ไปบ้านทำให้แม่ดูเลยนะ
นะคะ
บอกแม่ถูแบบนี้นะระวังหลอดให้แม่ดูนะทำเป็นขวดเลยนะ
อุปกรณ์หาได้ง่ายๆนะคะจากที่บ้านนะคะอ่ะพอเราเอาหลอดเช็ดกับกระดาษทิชชู่แล้ว
เนี่ยไม่มาฟังครูเขาพูดหรอกไม่มาฟังครูเขาอธิบายเชอ ฟังครูเขาพูดเนี่ย
ค่ะ
ไปทำอะไรมา
ไม่ได้ทำ
อันนี้เขาโดนเอาเธอไม่พูดแล้วพูดแล้วไม่พูดแล้วทำใจเดี๋ยวโดน
อ่ะเห็นไหมคะเมื่อเราเอาหลอดเช็ดกับกระดาษทิชชู่มันก็จะหมุน หมุนแบบนี้เลยเพราะมันจะดูดกับ
ขวด ขวดหนูเพิ่งเปิดกินไปเมื่อกี้
เรานะคะ เพราะว่าอะไรเด็กแม่
ไม่รู้
ขวดน้ำได้ใส่
แม่ อ่ะ
ต้อง
อ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหลอด
เอาขวดมาเก็บ
ทำไม
ขวดมาเก็บ
มันระบายขวดแล้ว
เอาขวดมาเก็บ
จะไม่ได้เอามาอีกขวด หนูก็ไปเติมน้ำมาใหม่เหมือนกัน
โอ้คะมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ไฟฟ้าอะไรลูก ไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะมันจะเกิดไฟฟ้าสถิตมือเรากับหลอดเรามันก็จะดูดกันมันก็จะไปโดยที่เราไม่ต้องเอานิ้ว แตะบนหลอดนะคะ โอเคไหมเด็กๆเข้าใจไหมคะ เด็กๆเข้าใจที่คุณครูอธิบายไหมคะ เข้าใจไหมคะอ่ะเด็กๆที่บ้านรู้ไหมคะว่าทำไมหลอดถึงหมุน เพราะว่าหลอดนะคะทำมาจากพลาสติกนะคะ เมื่อเราเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดกับหลอดนะคะ แล้วเอาวางบนฝาของขวดน้ำมันก็เลยเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะทำให้หลอดหมุนนะคะ ไปตามนิ้วของเรานะคะทำให้หลอดหมุนไปตามนิ้วของเรานะคะ เหตุผลหลักๆ คือมันเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ ไปอ่ะโอเค เราเด็กๆดูคุณครูทดลองแล้วเรามาดู คุณครูคนอื่นทดลองบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเมื่อเด็กๆทดลองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคุณครูท่านอื่นที่ทดลองให้เด็กๆดู แป๊บหนึ่ง
แก้ว ไม่ให้ดู ไม่ถุงขิงเขาให้สรุปการทดลองถุงขิงอะไรเนี่ย แล้วให้ถุงขิงกับอันหน้าที่ยังไม่เรียนเน่น้องเน่หันหน้าเข้านู้นค่ะไม่หันไปหาพี่โอคาพี่โอคาจะกลับไปนั่งที่เดิมนะมาเล่นกัน
อ่ะ
มาพบกับคุณครูสายป่าน
อ่ะเห็นไหมคุณครูสายป่านจะทดลองนะคะ มาดูคุณครูสายป่านทดลองบ้างว่าจะเป็นยังไง
แต่เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรกันนะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบนโต๊ะของคุณครูบ้างคะ
เจ้าสาย
บนโต๊ะของคุณครูนะคะ
เจ้าสายดูบนจอลูกไปนั่งที่ค่ะ
ขวดน้ำ เรียกว่า เรานะคะจะพาเด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องหลอดหมุนได้นั่นเองค่ะแต่มีเงื่อนไขว่าให้ นำนิ้วมือหรือว่ามือของเด็กๆไปสัมผัสกับหลอดดูดน้ำนะคะ
อ่าชื่นใจ
เด็กๆคงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทำอย่างไร
น้ำไหนกินน้ำที่ไหนอ่ะกินได้ไงน้ำขวดนี้น้ำก๊อก
ไม่ใช่
เดี๋ยวมั่ว
ขวดน้ำนะคะ จากนั้น ลองเอานิ้วชี้ไปใกล้ๆกับหลอด
เห็นไหมเด็กๆดูนะคะ ตอนนี้คุณครูยังไม่ได้เอากระดาษทิชชู่เช็ดหลอดมันจะหมุนไหมเด็กๆดูนะคะ
เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หลอดหมุนไหมคะ
หลอดดูดน้ำหมุนไปตามนิ้วมือของคุณครูเลยใช่ไหมคะ
เห็นไหมไม่หมุนเพราะว่าเรายังไม่ได้เช็ดด้วยกระดาษทิชชู
เอ๊ะเด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยได้ไหมคะว่าทำยังไงดีนะ
่ ทำยังไงดีคะถึงจะหมุน
หลอดดูดน้ำหมุนไปตามนิ้วมือของคุณครู
เพราะอะไรคะเด็กๆอ่า
อ๋อนึกออกแล้วค่ะ กระดาษทิชชู่
ผักบุ้งผักบุ้งไม่ฟังเลยอะลูก
อาจจะช่วยเราได้นะคะ
นั่งตั้งใจเรียนเลย
เดี๋ยวคุณครูจะลองเอากระดาษทิชชู่ถูกับหลอดดูดน้ำดูนะคะ
อ่ะเห็นไหมคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
โดยคุณครูจะถือปลายหลอดทั้งสองข้างนะคะ
ทำไมมันลบอย่างนี้วะเนี่ย
จากนั้นคุณครูจะนำหลอดวางไว้ในลักษณะเดิมนะคะ
อ่ะแล้วเด็กๆดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ หมุนแน่นอนใช่ไหมเจ้า
ว้าวเด็กๆเห็นใช่ไหมคะ
เห็นไหม โอ้โหหมุนไปตามมือคุณครูเลย
หลอดหมุนไปตามนิ้วมือของคุณครูแล้วใช่ไหมคะ
หมุนแรงด้วย
เด็กๆอยากรู้ไหมคะ
ว่าเพราะอะไร
ว่าเพราะอะไรหลอดจึงหมุนไปตามนิ้วมือของคุณครูถ้าเด็กๆอยากรู้เราไปดูภาพการทดลองช้าๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
เนตันยังติดใจไม่เลิกกับหลอด
แล้วคุณครูจะสรุปผลการทดลองให้เด็กๆฟังนะคะ
และขวดน้ำของเขา
ผลการทดลอง
ได้ทดลองให้พ่อดูก็ได้
เมื่อใช้กระดาษทิชชู่ถูกับหลอดดูดน้ำแล้วใช้นิ้วชี้หมุนเป็นวงกลมโดยไม่ให้นิ้วสัมผัสกับหลอดดูดน้ำหลอดดูดน้ำหมุนตามนิ้วมือของเรา สรุปผลการทดลองนะคะที่เห็น นี้น่าจะเพราะว่า หลอดดูดน้ำทำมาจากพลาสติก
เห็นไหม
เมื่อนำกระดาษทิชชู่ไปถูกับหลอดดูดน้ำจะเกิดไฟฟ้าสถิตและเมื่อเราเอาหลอดดูดน้ำไปวางไว้บนฝาของขวดน้ำแล้วใช้นิ้วชี้หมุนหลอดดูดน้ำหลอดดูดน้ำจึงหมุนไปกับแรงดูดจากไฟฟ้าสถิตนั่นเอง
มาเช็ด อ่ะโอเค อ่ะคุณครูถามเด็กๆหน่อยว่าเพราะอะไรหลอดถึงหมุนคะลูก เพราะอะไรเพราะมันเกิดไฟฟ้าอะไร ไฟฟ้าอะไรลูก อ่า ไฟฟ้าสถิตและอะไรช่วยให้หลอดมันหมุนได้อะอะไรอะลูก กระดาษอะไรคะ อ่า กระดาษทิชชู่ช่วยให้หลอดเป็นไง ช่วยให้หลอดเป็นยังไงคะ หมุนได้ แล้วทำไมหลอดถึงหมุนเพราะอะไร เพราะมันเกิดไฟฟ้าอะไรคะ ไฟฟ้าสถิตในตัวหลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ใช่ไหมคะ แล้วคุณครูขอถามเด็กๆที่บ้านบ้าง เด็กๆที่บ้าน อะไรอะไรที่ช่วยให้หลอดมันหมุนได้คะลูก อะไรที่ช่วยให้หลอดมันหมุนได้ลูก อ่า
กระดาษเทปเปอร์
อ่าเยี่ยมมากเชอเบลเก่งมาก แล้ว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 ทำไมแล้วทำไมเมื่อเราเอาหลอดเช็ดกับกระดาษทิชชู่แล้วหลอดถึงหมุนลูกมันเกิดไฟฟ้าอะไรคะ
ไฟฟ้าสถิต
อ่า มันเกิดไฟฟ้าสถิตที่หลอดเราใช่ไหมคะ เมื่อมันสัมผัส เมื่อมันโดน เมื่อเราเอานิ้วนะคะ ไปวางไว้ที่หลอดโดย โดยที่ให้นิ้วไม่โดนหลอด มันก็จะเกิดไฟฟ้าสถิต นิ้วกับหลอดก็จะดูดกัน มันก็จะหมุนไปตามมือใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค
หยอด
อ่า คุณครูถามอีกหนึ่งรอบ วันนี้เราทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องอะไรคะ หลอดอะไรลูก หลอดอะไร หลอดหมุนได้ อ่ะ โอเค สำหรับวิทยาศาสตร์ในวันนี้ครูอีฟก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บาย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 
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเชอเบล
สวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับเบอร์ลิน ขอบคุณครับคุณครูก่อน
ขอบคุณค่ะ
น้องพีขอบคุณค่ะคุณครูก่อน
ค่ะ
เยี่ยมมาก สวัสดีครับอังเปา ขอบคุณครับ ต้นกล้า ขอบคุณครับคุณครูก่อนเร็ว ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย